เกิดเป็นคน เป็นหยีเย็ดอย่างเดียวเหรอไม่ใช่ เออ เกิดมันก็ดีไม่รู้ว่าเกิดเป็นคน เกียจา ทำตัวให้ดี มึงอายลูกด้วยเนี่ยมึงละ อายลูกเขา ให้ลูกขยันที่หาย ตับมีไม่จริง ทำแล้วคิด มันแบบนี้ โอ้โหเกิดคนไม่ดีนะ มึงโทรแม่มึง ทำแล้วรถเนี่ย คนดีก็ไม่เยอะกันหรอกโอ้ นั่งคิดตรงนั้นเหยียบเอาอะไรกันก็แบบนี้เอาไอ้นั่นคนดอกเนี่ย เป็นหมาดีกว่ามึงเอาเกิดเป็นหมาเดินคิด เด็กไอ้นั้นบอกเป็นหมาดีกว่า โอ้เกิดเป็นคน มวย เป็นหมา แย่อย่างนี้ อืมหลับตาเย็ดกันเดียว กูต้อง
แจ้งทางคิววินครับ แล้วก็ผอ.โรงเรียนสิงห์สมุทรครับ
ดอก มีเปิดเย็ดกันเดียว
แล้วก็ช่องวันครับ วันหนึ่งใส่จะถี่
ลำบากกับลูกมึงแหละ
มันล่อให้ผอ.โรงเรียนวินไล่ตีประมาณเนี้ย
เออ ลำบากกับลูกมึงที่อยากดอกนี่ที่เดียวขอมีคุยเย็ดอย่างเดียวมันไม่ใช่
พูดจาลามกใส่พวกนักเรียนละที่ที่จะรอ
เออ เกิดเป็นคนเขาเป็นคนไม่เป็นหมา
แจ้งนักกระทืบโจรครับ
หมาเลือกเย็ดได้เลยเยี่ยมเย็ดได้ลูกแม่หน้าตา